โลกกลมๆ คือสังคมที่กว้างใหญ่ มีประสบการณ์มากมายที่รอคอยให้พวกเราออกไปค้นหา ความแตกต่างของวัฒนธรรม ศาสนา ผู้คน ภูมิศาสตร์ และประวัติศาสตร์ความเป็นมา ร่วมออกเดินทางสำรวจความรู้ไปด้วยกัน ใช้เวลาไม่นานแต่ประสบการณ์เยอะ พวกเราเตรียมพร้อมหน้าจอรอดู วันนี้ครูต้นจะพาไปเที่ยวที่ไหน ตามมากันเลย สวัสดีน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกลมๆกับครูสังคมของหนูครับ วันนี้ครูต้นคูและน้องเชสก้าเราทั้งสองคนอยู่ที่ชุมชนกุฎีจีนกรุงเทพมหานครครับ
วันนี้เรามาเรียนเรื่องชุมชนเหรอคะครู
ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับวิถีของชุมชนนะครับที่มีการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมไทย และวัฒนธรรมโปรตุเกสผ่านการทำอาหารกันครับ
ได้ลองทำด้วยเหรอคะดีใจจังเลย
ใช่ครับ วันนี้ครูต้นคูณจะพาน้องเชสก้ามาทำอาหารครับ น้องเชสก้าเคยช่วยคุณแม่ทำอาหารมาก่อนไหมครับ
ไม่ค่อยได้ทำเลยค่ะ
งั้นวันนี้เชสก้าได้ลองทำแล้ว อย่าลืมเอากลับไปทำให้คุณแม่กินด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะอาหารไทยกับโปรตุเกสมันเป็นยังไงเหรอคะ
จะเป็นแบบไหนจะทำอย่างไร เดี๋ยวเราต้องติดตามกันครับ แต่ว่าตอนนี้ครูต้นคูณขอพาน้องเชสก้าและน้องๆทางบ้านทุกคนไปดูกันว่าวัฒนธรรมอาหารของโปรตุเกสได้เข้ามาอยู่ในสังคมสยามได้อย่างไร ไปติดตามกันผ่านรายการ Food Work กันครับ
คือเรารู้กันอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของโปรตุเกสเนี่ยก็คือเรื่องของเครื่องเทศสมุนไพร
ใช่ค่ะใช่
เป็นต้องบอกว่าเป็นชาติที่นำในจริงๆแล้วพริกเนี่ยพริกที่คนไทยชอบกินรสเผ็ดๆเนี่ยจริงๆแล้วโปรตุเกสเป็นคนนำเข้ามาเลยนะ
อ้าวถูกต้องค่ะ
ใช่ครับผม ชาวโปรตุเกสนั้นนำวัตถุดิบและเครื่องเทศเข้ามาในประเทศไทยโดยใช้เรือเนานั่นเองครับแต่ในช่วงนั้นเกิดสงครามครูเสดในเรือจึงมีปืนใหญ่และอาวุธสงครามมาด้วยครับ ที่มากับเรือก็จะมีสินค้าพวก
อ๋อนี่คือสิ่ง
อาวุธต้องมาด้วยนอกจากป้องกันตัวเองเนี่ยก็ยังไว้ขาย
นี้ด้วยมีอาวุธมา แล้วก็นี่เลย
อันนี้คือของที่แบบขนมากับเรือ
ด้วย ใช่ค่ะ
แม่ทองสำลี
อันนี้ก็เป็นพืชพันธุ์ถ้าเผื่อเราสนใจเรื่องกับข้าวเรื่อง
ต้องศึกษา
ค่ะ
อาหารการกินสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งระหว่างทางที่เขานำมา
มะละกอนี่ก็เขาพามา
ใช่เราคิดว่าเป็นของเรา
เขา
อ้าวแสดงว่า
ใช่ไหมคะ
พามาเหรอคะ
ส้มตำนี่เป็นอาหารโปรตุเกส
ส้มตำ เฉพาะวัตถุดิบ
เฉพาะวัตถุดิบ
คือคนไทยเราเนี่ยเก่งที่จะสามารถเอาของพวกนี้เนี่ยมาทำอาหารให้เป็นอาหารอร่อยเป็นของเราได้
ไม่น่าเชื่อเราคิดว่ามะละกอน่าจะเป็นของเรานะ
ใช่
ใช่เราคิดว่าหลายอย่างเลยค่ะ
เพราะเราเจอเยอะมาก หม้อแกงนี่ก็ได้รับอิทธิพลมาจากโปรตุเกสเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
คือขนมที่มีไข่เนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นอิทธิพลส่วนใหญ่มาจากโปรตุเกสเพราะขนมไทยโบราณจะไม่ใช้ไข่เป็นส่วนผสม
ถูก มีไข่มีแป้ง
ค่ะ
ที่แปลกใจนี่คือไม่รู้มาก่อนว่าบ้าบิ่นหม้อแกงนี่ก็ใช่
ใช่ใช่ค่ะใช่
เพิ่งรู้เหมือนกันครับ อ่ะคราวนี้รู้เรื่องวัตถุดิบไปแล้วทีนี้ที่นี่เขามีอาหารที่ต้องบอกว่าเป็นการผสมผสานระหว่างอาหารไทยกับความเป็นวัฒนธรรมโปรตุเกสด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวต้องให้พี่ตองพาไปดูครับ
ขึ้นมาข้างบนเนี่ยจะเป็นชั้นที่กล่าวถึงวิถีชีวิตของพวกเราชาวกุฎีจีน
พี่ตองผมเคยเห็นบางคนเขาก็เรียกกะดีจีนเพราะอะไรครับ
กาดีจีนเนี่ยมันรวมถึง6ย่าน6ชุมชนของเรา มันจะมี6ชุมชนทางชุมชนนี้ชุมชนวัดกัลยาชุมชนกุฎีขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ6 ชุมชน
อ๋อแต่ถ้ากุฎีจีนหมายถึงแค่ตรงจุดนี้
ตรงจุดนี้เพราะว่ามันแปลว่าที่อยู่ของพระจีน ตรงนี้ค่ะมันจะอยู่ติดกับคลองคลองนี้เรียกว่าคลองกุฎีจีนที่เราเรียกคลองกุฎีจีนเนี่ยเพราะว่าหน้าปากคลองเราเมื่อตั้งแต่สมัยอยุธยาเนี่ยจะมีวัดแล้วก็มีพระจีนจำวัดอยู่แต่นี้พอหลังจากอยุธยาเนี่ยวัดมันก็จะทรุดโทรมไปหลังจากศึกสงครามก็ไม่มีพระอยู่แล้วอะค่ะแต่ปัจจุบันนี้มีศาลเจ้าเกียนอันเกงอยู่ข้างหน้าเป็นพวกชาวฮกเกี้ยนพวกเชื้อสายฮกเกี้ยนมาสร้างไว้เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิม
ครับ
แต่นี้ห้องนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นห้องที่เราจัดให้ดูว่าห้องนอนของคนสมัยก่อนเนี่ยเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาก็จะจัดแบบนี้แต่100 กว่าปีจะไม่มีรูปเนาะ
ครัวครับผมแม่ทองสำลี
ตอนนี้มาเลยค่ะนี่เครื่องครัว
อันนี้โม่ผมพอจะรู้จักอยู่พวกโม่หินโบราณ แล้วที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นคือเรารู้จักกระต่ายขูดมะพร้าวกันมาแล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้กระต่าย
แม่ทองสำลีน่าจะรู้ มาดู
อันนี้คือของโบราณจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ของโบราณได้เกือบ 200 ปีแล้วค่ะ
แล้วคือนี่เป็นตัวกระต่ายเลยอ่ะแล้วก็คือใช้ได้จริงๆไม่
โอ้โห
ใช้ได้ค่ะ
ได้เอามาทำโชว์
ก็ตัวป้าเองเนี่ยเล่นไอ้ตัวนี้มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เริ่มขูดมะพร้าวซนๆบาดมือ
อ๋อนี่ หรือว่านี่คือที่มาที่เขาเรียกกระต่ายขูดมะพร้าวเพราะหน้าตามันเป็นกระต่าย
ใช่ ถ้า
กระต่ายจริง
อย่างนี้เลยเหรอ
เป็นภาคกลางนะคะภาคอื่นก็อาจจะเป็นแมวเป็นตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าของบ้านเราพอกระต่ายเราก็กระต่ายจริงๆ
อ๋อ เห็นเครื่องใช้ในครัวกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอาหารที่ผสมผสานระหว่างไทยกับโปรตุเกสจะมีอะไรกันบ้าง พอเห็นตรงนี้มันไม่ใช่อาหารโปรตุเกสแท้ๆมันเป็นการผสมผสานระหว่าง
ผสมไม่ใช่
ผสาน
ความเป็นไทยกับโปรตุเกส
แท้ๆ ใช่เพราะเราต้องหาอุปกรณ์จากบ้านเราถ้าโปรตุเกสเหมือนเป๊ะเลยแต่เขาเป็นเนื้ออันนี้ก็เหมือนที่สถานทูตเนี่ยเราจะไปทานทุกปีเป็นหมูอบมันฝรั่ง
ครับอันนั้นคืออะไรเอ่ย
คืออาหารโปรตุเกสเนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานอยู่ที่มะเขือเทศมันฝรั่งแล้วก็หอมใหญ่
ผม คือส่วนใหญ่จะมี3อย่างนี้ผสมอยู่มะเขือเทศมันฝรั่งแล้วก็หอมใหญ่
ใช่ใช่ใช่
สับพะแยงนี่จะเป็นไส้
สับพะแยกคือ
คล้ายๆกับไส้กะหรี่ปั๊บใช่ไหมครับแต่ว่าน่าจะปรุงไม่เหมือนใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันก็เป็นกะหรี่แต่ว่าไม่ใช่เป็นผงเราทำกะหรี่สดแล้วเราก็ผัด
เพราะฉะนั้นสูตรผงกะหรี่ของกุฎีจีนหรือของชาวโปรตุเกสก็จะไม่เหมือนกับของไทย ทีนี้อันหนึ่งที่ถ้าเกิดอยากจะลองมาชิมแล้วขาดไม่ได้นะนั่นคือต้มมะฝาด
คือมะฝ่าเนี่ยคนจะถามว่าแล้วไอ้ลูกมะฝ่ามันอยู่ที่ไหนบอกไม่ใช่ค่ะมันเป็นชื่อเพี้ยนมาคิดว่าเป็นภาษาโบราณเนาะจากพวกคุณยายคุณทวดเขาก็เรียกเงี้ยมะฝ่าก็เรียกมะฝาดก็เรียกแล้วพวกนี้เนี่ยเวลาเราทำเนี่ยเราใช้วิธีการต้มซึ่งเพิ่งไปเจอว่าพวกโปรตุเกสเขาเรียกว่าอาบาฟาโด เพราะฉะนั้นเราก็คงอาจจะเรียกมะฝ่าหรือมะฝาดมาจากคำนี้เพราะคนไทยหูเพี้ยน
อ๋ออาวาฟาโดฟาโดเป็นฝาด
มันเป็นวิธีทำอาหารที่เราซ้อนเป็นชั้นๆแล้วเราก็ต้มหรือตุ๋นเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆใช้เวลานานซึ่งเป็นวิธีที่เราทำมะฝ่า
เชสกาเคยไปเที่ยวประเทศโปรตุเกสไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
น่าไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าโปรตุเกสเนี่ยเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเล มีทัศนียภาพที่สวยงามมากเลยครับ และการที่โปรตุเกสเนี่ยตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเล จึงทำให้โปรตุเกสเป็นประเทศแรก ๆ ในชาติยุโรปตะวันตกที่รู้จักการเดินเรือเพื่อค้าขายครับ กรุงศรีอยุธยากับโปรตุเกสเนี่ยได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตแล้วก็การค้ามาเป็นระยะเวลายาวนานกว่า 500 ปีแล้วนะครับ และด้วยความที่โปรตุเกสเป็นชาติแรกที่เดินเรือเข้ามาในกรุงสยาม จึงทำให้โปรตุเกสได้นำเอาวัตถุดิบหลายอย่างที่เราไม่เคยมีไม่เคยใช้มาก่อน เข้ามาแพร่หลายในสังคมไทยครับ เช่นข้าวโพด ฟักทอง สับปะรด มันฝรั่ง แล้วก็มันเทศครับ
มีมะละกอด้วยค่ะ
ใช่ครับ และนอกเหนือจากวัตถุดิบนะครับ ชาวโปรตุเกสยังได้นำเอาสูตรอาหารคาว และสูตรอาหารหวานเข้ามาเผยแพร่ในสังคมไทยด้วยครับ อย่างเช่น ขนมฝรั่งกุฎีจีน ซึ่งเป็นขนมขึ้นชื่อของชุมชนกุฎีจีนแห่งนี้ ที่สืบเชื้อสายมาจากชาวโปรตุเกสสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ
หิวแล้วค่ะ แล้วก็อยากลองทำด้วย
ถ้างั้นเราไปทำอาหารกันเลยดีไหมครับ
ดีค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปกันเลยครับ และตอนนี้นะครับครูต้นคูณอยู่กับพี่แตนครับ ซึ่งเป็นผู้สืบทอดและผู้ถ่ายทอดวัฒนธรรมอาหารสยามโปรตุเกสครับ สวัสดีครับพี่แตน
สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะน้องเชสกาค่ะ
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันครับ
วันนี้ที่พี่แตนเตรียมไว้ให้นะคะก็จะเป็นเมนูเจ้าโค้ดเค้กค่ะ
Salt cod cake
ใช่
cod นี่ก็คือ
เป็นชื่อปลาชนิดหนึ่งของคนโปรตุเกสซึ่งเป็นที่นิยมของชาวโปรตุเกส
อ๋อ
หนูอยากทำแล้วค่ะ
ถ้าอยากจะทำน้องเชสกาต้องลองดูสิคะว่าบนโต๊ะเนี่ยมันมีวัตถุดิบอะไรที่หนูรู้จักบ้างแล้วลองบอกนะแตนสิ
อันนี้เป็นไข่ไก่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วอันนี้ล่ะคะต่อจากไข่ไก่คืออะไรคะ
หนูไม่ทราบค่ะ
อันนี้เราจะเป็นมันฝรั่งนะคะเอามานึ่งแล้วก็เอามาบดให้ละเอียดค่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้
หอมใหญ่ซอยครับแน่นอนเลย
ถูกต้องค่ะส่วนถัดไปก็จะต้องเป็นพระเอกของเรื่องก็คือจะเป็นปลาคอสนะคะซึ่งอันนี้เราได้แกะยีแล้วก็ได้ผสมเกลือและพริกไทยลงไปบ้างเล็กน้อยแล้วก็วัตถุดิบต่อไปนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องปรุงก็คือจะมีเกลือนะคะพริกไทยดำผงปาปริก้าแล้วก็แป้งมันที่ทำจากมันสำปะหลังค่ะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบเบลีฟค่ะ
อืม
ตัวใบเบลีฟแล้วก็จะมีน้ำมันมะกอก
พี่ตันครับปกติภาพรวมของอาหารสยามโปรตุเกสเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็มันจะเป็นอาหารถิ่นของชาวชุมชนกุฎีจีนที่ได้รับวัฒนธรรมมาจากชาวโปรตุเกสที่อพยพมากับพระเจ้าตากตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะที่มาตั้งราชธานีใหม่เป็นธนบุรี
อืม อ๋อ อ๋อ
คือแต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นหน้าด่านก่อนที่จะเดินทางไปถึงอยุธยามันก็จะมีพ่อค้าวานิชเยอะแยะเลยค่ะคุณครู
ครับ อืมครับ
อย่างที่เราทราบว่าทหารโปรตุเกสก็จะเป็นผู้ที่ใกล้ชิดดูแลพระองค์ใช่ไหมคะ
ครับ
ท่านก็เลยยกผืนแผ่นดินตรงนี้เนี่ยให้กับชาวโปรตุเกสก็เลยทำให้คนที่อยู่เดิมหรือคนที่เข้ามาอยู่ใหม่เนี่ยมีการเปลี่ยนการนับถือศาสนาแล้วก็มาสร้างรกรากวัฒนธรรมอาหารที่ใกล้เคียงของเขาให้นะคะ
อ่า ครับ อ้าวโอเคเชสกาลุยเลยครับผม
ก่อนอื่นน้องเชสก้าตักมันฝรั่งขึ้นมาลูก เยอะๆเยอะๆน้อยไปตักเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะประมาณ3ช้อน ค่อยๆลูกค่อยๆอีก1ช้อน
เราใช้ไฟแรงหรือใช้ไฟอ่อนครับ
ใส่ไฟปานกลางค่ะ
ไฟปานกลางนะ
หอมใหญ่เนี่ยพอเราผัดให้มันเป็นตาตุ๊กแกคือใสอะนะคะ
ครับผม
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาคลุกกับมันที่น้องเจสสิก้าได้เตรียมไว้คุณต้นใส่ไปสัก2ใบค่ะ
อ่าโอ ได้ครับใบนี้คือใบเบลีฟ
ใบเบลีฟกลิ่นของน้ำมันมะกอกแล้วก็ใบเบลีฟก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ได้กลิ่นไหมลูกได้ไหมคะ
ไม่กินค่ะ
เรามาใส่วัตถุดิบหลักอันนี้เราก็จริงๆเมนูนี้ค่ะเราจะไม่จำเป็นต้องใส่เนื้อปลาให้เยอะนะคะเอาแค่พอประมาณ คุณครูช่วยเอาหอมที่ผัดเป็นตาตุ๊กแกเฉพาะหอมไม่ต้องเอาใบเบลีฟมานะคะ
ครับ
ใส่ลงมาในนี้สักครึ่งหนึ่งก่อนคลุกให้เข้ากันนะลูก เสร็จแล้วพี่แตงก็จะกวนคุณครูนะคะช่วยตักพริกปาปริก้าค่ะสักครึ่งช้อนกาแฟ
ได้ครับ
พี่แตงขอแป้งนะคะลงไปสัก3ช้อนนะคะ
แป้งครับ ได้เลยครับ
ตัวเจืออีกอันที่สำคัญก็คือไข่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตักแต่ไข่แดงค่ะ ติดไข่ขาวบ้างได้
ครับ
อ้าวทีนี้ฝีมือหนูเลยลูกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วดูซิว่าฝีมือเราเนี่ยออกมารสชาติจะเป็นอย่างไร
นี่ขนาดแค่ salt cod cake แค่จานเดียวนะครับ ยังมีเรื่องราวน่าสนใจมากขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าอาหารสยามโปรตุเกสจานอื่นๆ จะมีเรื่องราวน่าสนใจอีกมากมายขนาดไหน ไปดูจากรายการ Food Work กันเลยครับ
ครับขนมฝรั่งกุฎี
โอ
ว้
จีนคร้
ขอบคุณค
าว
ับ
รับโอ้โหมีสองแบบเลย
ครับผม ครับที่นี่เราทำสองขนาดครับ
อัน
รู้จักเจ้าของร้านก่อนสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โป้งใช่ไหมครับผม
ครับผม
เห็นขนมแบบนี้คือคุณภาพมากมายรางวัลเพียบขายมากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ
ปัจจุบันผมเป็นช่วงคนที่5ของร้านนะครับ
รุ่นที่5แล้ว
ใช่ครับรุ่นที่ 5
รุ่นที่ห้าแล้วมีทั้งหมดมากี่ปีแล้วคะร้านนี้
น่าจะสัก150ถึง200 ปี
โอ้โ
ฮะ
โดยประมาณครับ
ห
จริงๆมันก็หน้าตาบางคนก็เรียกขนมคล้ายขนมไข่ถูกไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าทีเนี้ยทำไมขนมไข่ที่อื่นอ่ะ มันถึงไม่เหมือนที่นี่ล่ะ
จริงๆมันเป็นสูตร basic cake เหมือนขนมไข่แต่ว่าด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยเรายังคงอนุรักษ์นะครับส่วนผสมแบบโบราณซึ่งมีส่วนผสมหลักเพียงแค่3อย่างจากธรรมชาติก็คือไข่เป็ดแล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็แป้งสาลีก็คือเรายังไม่ใช้สารเคมีใดๆเลย
อ๋อปกติทำเนื้อเค้กมันจะมีการใช้สารเสริมที่เขาเรียกกันแต่ที่นี่ไม่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
รอแม่ทองสำลีไม่ไหวแล้ว
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะคะ คุยกันอยู่ดีๆลองด้วยค่ะ
ขอลองก่อนได้ไหมครับผม
ใช่ข้างนอกกรอบแต่ข้างในนุ่ม
ความพิเศษจริงๆอ่ะผิวด้านนอกกรอบเนี่ยด้วยอุณหภูมิอาจจะไม่ยากเท่าไหร่แต่เนื้อข้างในที่มันแน่นแล้วมันไม่ร่วนเพราะด้านนอกมันกรอบเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากตอนนี้มีลูกเกดมีฟัก
ฟักเชื่อมครับแล้วก็ลูกพลับมันเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมเหมือนตัวชุมชนกุฎีจีนนะครับก็จะมีหลากหลายเชื้อชาติแต่ว่าอยู่รวมกันในชุมชนนี้
แล้วก็ลูกพลับ
ตัวขนมเป็นสูตรของชาวโปรตุเกสแต่หน้าเนี่ยเป็นความเชื่อจีนชิ้นฟักเชื่อม
อ๋อฟักเชื่อมเป็นมงคล
ก็ เป็นมงคลครับแล้วก็ลูกพลับลูกเกดก็ทานแล้วสุขภาพดีน้ำตาลทรายที่โรยหน้าก็หมายถึงให้มั่งมีนะไม่ท่วมเหมือนเกล็ดน้ำตาลทราย
ในขนมเปี๊ยะอะไรอย่างเงี้ย จีนนี่คือยังไงครับ
อันนี้เราจะเป็นไส้สับแหยกอะค่ะ เป็นไส้กะหรี่ไก่
อ
อ๋อ๋
อที่อาหารข้างบน
สับพะแยกที่เราเจอเมื่อกี้เลยที่พี่ตองแนะนำต้องลองชิม
ชิม
เป็นยังไงบ้างครับแม่ทองสำลีเลย
มันกรอบอ่ะ ชอบแบบผ่านความกรอบเข้าไปแล้วเจอแบบความละมุนของไส้สับ
สับแหยก
พะแยง
สับพะแยกนะครับมาจากคำว่าสับเช่ในภาษาโปรตุเกสที่แปลว่านำเนื้อสัตว์มาสับแต่ในปัจจุบันมีการเรียกเพี้ยนกันออกไปเช่นสับพะแยกสับพะแยกและสับพะแยะนั่นเองครับ
ทีนี้ตัวเนื้อสัตว์เนี่ยค่ะก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่ถ้าคนไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยเราเป็นมังสวิรัติก็จะเป็นเต้าหู้ได้ ทีนี้หมูใกล้สุกแล้วเราก็จะปรุงค่ะคือจริงๆอาหารโปรตุเกสทุกเมนูจะออกหวานนำเป็นหลัก ก็น้ำตาลทรายเราก็ใส่น้ำปลานะคะ
มันฝรั่งไปต้มมาก่อน
หั่นเต๋าต้มใช่ค่ะ
หั่นเต๋า
เราจะใส่เป็นอย่างสุดท้าย
เราแค่ผัด
ผัดเพราะมันสุกอยู่แล้วเอาแค่สวยใช่ค่ะ
พอเข้ากันนะ
เจสสิก้าลองสิคะลูกลองดูสักลูกหนึ่งจะออกเป็นหน้าตาอย่างไร
เราใช้ไฟอ่อนหรือว่าเราใช้ไฟอ่อนนะครับ
ไฟอ่อนค่ะ ถ้าไฟกลางหรือนั่นเดี๋ยวข้างนอกมันสุกแต่ข้างในมันจะไม่สุกดีเนาะ
อ่า ครับ
เนี่ยได้ลูกเห็นไหมทำได้
ประมาณนี้สุกหรือยังครับ
ต้อง นิดนึงค่ะต้องให้มันเหลืองกว่านี้นิดนึง
อีกนิดหนึ่งนะครับ อ่า
เป็นไงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาอุ้ย
เอา
เอาใหม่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 
เริ่มใหม่
เอางี้ดีกว่าสงสัยจะถนัดอย่างนี้มากกว่าอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปั้นให้เป็นลูกเนี่ยมันจะมีผลต่อการทอดยังไงบ้างไหมครับพี่แตน
ไป จริงๆแล้วเนี่ยพี่แตนว่ามันน่าจะไม่มีผลแล้วค่ะคุณครูเพราะว่าเราไม่ได้ทำลูกใหญ่มากแต่ว่าถ้าเป็นสไตล์ของโปรตุเกสเนี่ยมันต้องเป็นออกทรงเป็นลักบี้รีรีมันเป็นว่าทำการทอดของเขาอะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
หรือว่าถ้าเป็นอย่างบางบ้านที่พี่แตนได้ศึกษามาบางทีเขาก็ปั้นแบนๆเหมือนทอดมันบ้านเรา
ครับ
วางเลยเหรอคะ
ครับมาเลย นะ
เป็นไงคะหอมไหมคะ
ปุ๊บ น้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านครับครูต้นคูณเคยไป เที่ยวที่ประเทศโปรตุเกสนะครับเราก็จะเห็นว่าโปรตุเกสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งชาติที่มีวัฒนธรรมอาหารที่หลากหลายนะครับแล้วก็น่าสนใจมากตลอดสองข้างทางของกรุงลิสบอนนะครับเมืองหลวงของโปรตุเกสเนี่ยก็จะมีอาหารหลากหลายชนิดเลยครับขายเหมือนกับที่เราเห็น การขายอาหารข้างทางในกรุงเทพมหานครเลยครับ
อย่างนี้แสดงว่า คุณครูก็มีโอกาสได้ทานเมนูนี้แล้วสิคะใช่ไหม
จำไม่ได้ครับเพราะว่าที่โปรตุเกสเนี่ยอาหารเยอะมากจำได้ว่าเดินเข้าไปในร้านขายขนมเนี่ยก็จะมีขนมที่หน้าตาคล้ายๆบ้านเราเยอะเพราะว่า
ค่ะ ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
ใช่เพราะว่าเราก็ได้รับวัฒนธรรมอาหารมาจากที่โปรตุเกสมากเหมือนกัน
ค่ะ เดี๋ยวเมนูนี้จริงๆอ่ะมันก็เป็นต้นทางของวัฒนธรรมอาหารบ้านเราในหนึ่งเมนูเหมือนกันนะคะคุณครู
ครับ คือเมนูอะไรครับผม
ก็ทอดมันบ้านเรา
อ่า
นะ
ครับ
พอมาถึงบ้านเรามันกลายเป็นไปใส่พริกแกงแดง
พริกแกงเนี่ย
ใส่ผักของเขาคือผักชี
ครับ ครับ
ของเขาแต่พอมาถึงเรานี่กลายเป็นถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
นะ
จริงๆวัฒนธรรมอาหารเนี่ยมันก็จะมีการแปรเปลี่ยนไปตามวัตถุดิบที่มีในแต่ละพื้นที่นะครับ
ใช่ค่ะใช
เป็น่ภูมิปัญญาที่รู้จักการปรับปรุงแล้วก็ผสมผสาน
ค่ะ
เกิดเป็นเมนูใหม่
คุณครูเดี๋ยวลองชิมดูซิว่ารสชาติจะเหมือนทอดมันบ้านเราไหมนะคะ
ๆครับเพราะว่าจริงๆทอดมันของบ้านเราเราก็จะใช้เป็นปลากายเป็นหลักนะแล้วก็ไป่กับแป้งแล้วก็ไข่ขาวจะไม่ได้มีอะไรที่เป็นเหมือนลักษณะมันมาเป็นเบส
ใช อ่ะไข่ใช่ ใช่ อาจจะเป็นด้วยว่า บ้านเราใช้ตัวผสานใช่เป็นปลาเยอะแล้วก็ใช้ไข่แทนซึ่งในสมัยโบราณเนาะบ้านเราก็อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วอะ
ปลาเยอะ ครับ
ได้ไหมคะ
ได้สวยแล้วค่ะลูก
อ้าวเก่งแล้ว
เห็นไหมเรียนรู้แป๊บเดียวคุณแม่ยิ้มใหญ่แล้วกลับไปต้องไปทำเมนูนี้นะ <laughs>
โหน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
ค่ะก็เมนูวันนี้เนาะเราก็มีเมนูที่คุณครูพร้อมกับน้องเจสสิก้าได้ร่วมกันทำด้วยนะคะวันนี้เราก็ได้จัดเสิร์ฟปลา cod cake เนี่ยพร้อมกับขนมจีนแกงไก่คั่วหรือขนมจีนโปรตุเกส
อืม ครับ
ค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะทานเรามาฟังเรื่องเล่าก่อนดีไหมคะ
ได้เลยครับ
ตัว salt cod cake เนี่ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ย มีความพัฒนาใกล้เคียงกับเมนูทอดมันของบ้านเรานะคะ
อืม ครับ
ซึ่งสมัยนี้เจสสิก้าเคยทานไหมลูกทอดมัน
ไม่เคยทาน
ถ้ามีโอกาสลองไปทานดูนะคะเมนูที่2ที่บ้านสกุลทองเตรียมไว้ให้อาจารย์นะคะกับน้องเจสสิก้าเนี่ยที่เราจะกินกันในวันนี้ก็คือจะเป็นขนมจีนแกงไก่คั่วหรือขนมจีนโปรตุเกสค่ะ
ครับ
เมนูนี้เนี่ยชาวโปรตุเกสได้มาสร้างอารยธรรมไว้ให้เราตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากได้พาไพร่พลอพยพมานะคะ
ครับ
ก็มีการทำกินกันมาตั้งแต่สมัยนั้นซึ่งเราสันนิษฐานว่า มันมาจากการทำสปาเกตตี้ white sauce ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยตัวสปาเกตตี้กับ white sauce เนี่ย คนโบราณเนี่ยคงจะหากินกันยากก็เลยทำให้เปลี่ยนพัฒนาว่าตัวเส้นสปาเกตตี้มาเป็นเส้น
ครับ ขนมจีน
ถูกต้องค่ะซึ่งขนมจีนก็มาจากคำว่าขนอม
ครับ
นะคะแล้วก็ตัวสปาเกตตี้ white sauce เราก็เปลี่ยนมาเป็นน้ำกะทิแกงแดงเข้มข้น ใส่ไก่สับลงไปเครื่องในไก่แล้วก็เลือดไก่ลงไปค่ะ
ครับ อืม
แล้ววิธีการทานเพิ่มรสชาติของการกินเมนูนี้เนี่ยก็คือจะใส่พริกเหลืองผัดน้ำมันเจสสิก้าคะ เมนูของว่างที่เราทำกินกันวันนี้ชื่อเมนูอะไรคะลูก
ชื่อ Salt Cod Cake ค่ะ
ถูกต้องค่ะเก่งมากทีนี้วิธีการกินเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มรสชาติความอร่อยของการกินด้วยการบีบมะนาวฝรั่งโรยลงไปในชิ้นอาหารก่อน
อ๋อ
แล้วกินได้เลยค่ะ
ครับด้านในเนี่ยก็จะเป็น มันฝรั่งนะครับหัวหอมแล้วก็ เนื้อปลาคอดที่ยีนะครับจนกระทั่งละเอียด
ใช่ค่ะ
ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับทอดมัน
กินแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะคุณครู
บอกว่าอร่อยแล้วก็แปลกลิ้นมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นเมนูที่เราไม่เคยได้กินมาก่อน
ค่ะเป็นยังไงคะเจสสิก้ารสชาติของอาหารที่เราทำกินกันในวันนี้
ก็ไม่เค็มแล้วก็ แบบรสชาติแบบสุดยอดเลยค่ะ หนูชอบที่มันนุ่มอยู่ข้างในแล้วก็แบบ
กรอบนอกนุ่มใน
ใช่ค่ะ
งั้นสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่แตนมากๆนะครับสำหรับความรู้แล้วก็เมนูอาหารอร่อยๆของวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณนะคะ ที่คุณครูพาน้องเจสสิก้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับชุมชนกุฎีจีน อาหารของชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกสแล้วก็ได้มากินข้าวที่บ้านสกุลทองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่แตนขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก
งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตกินจนหมดนี่เลยนะครับ
ยินดีค่ะ กินให้หมดเกลี้ยงนะคะ ไม่เกลี้ยงไม่ให้กลับบ้านค่ะ
ได้เลยครับงั้นเราลุยกันเลยเชสก้าครับไม่หมดไม่กลับนะครับ ตั้งแต่อดีตสังคมไทยเป็นพหุสังคมที่มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติอาศัยร่วมบนพื้นแผ่นดินเดียวกัน การเดินทางเคลื่อนย้ายไปมาของผู้คนสืบเนื่องจากการค้าและการสงครามทำให้พื้นที่ที่เรียกว่าสยามเป็นจุดรวมของวัฒนธรรมต่างเชื้อชาติทั้งพม่า มอญ ยวน ลาว เขมร อินเดีย อาระเบีย จีน และฝรั่ง แน่นอนว่าสิ่งที่นักเดินทางเหล่านี้นำติดตัวมาด้วยคือวัฒนธรรมอาหารการกินที่แตกต่างกันออกไป เมื่อวัฒนธรรมอาหารการกินเหล่านี้ตกมาถึงครัวสยามความหลากหลายของพหุวัฒนธรรมเปรียบเสมือนวัตถุดิบชั้นดีที่ถูกผสมรวมกันในหม้อใบใหญ่โดยมีแม่ครัวชาวสยามคอยปรุงนั่นนิดนี่หน่อยให้อร่อยลิ้น เมื่อผ่านกาลเวลาที่ต้มเคี่ยวประวัติศาสตร์อันยาวนานของอาหารแต่ละจานจึงทำให้เกิดอาหารจานใหม่ที่มีรสชาติกลมกล่อมและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ อาหารหลายรายการที่คนทั่วไปเข้าใจว่าเป็นอาหารไทยนั้นแท้จริงแล้วเกิดจากการผสมผสานของแม่ครัวชาวสยามนั่นเองเชสก้าครับในชุมชนกุฎีจีนในสมัยก่อนนอกเหนือจากจะมีชาวโปรตุเกสแล้วยังมีชนชาติอื่นอาศัยอยู่ร่วมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นชนชาติสยามจีนหรือว่ายวนครับจึงทำให้เกิดการแต่งงานระหว่างเชื้อชาติและเกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนและเป็นที่มาของชาวสยามโปรตุเกสในปัจจุบันครับชาวโปรตุเกสให้ความสำคัญกับการกินดื่มและการสังสรรค์บนโต๊ะอาหารสร้างสรรค์เมนูอาหารที่มีเอกลักษณ์เฉพาะและมีความภูมิใจในอาหารประจำชาติของตนอย่างมากเลยนะครับ อาหารโปรตุเกสส่วนใหญ่จะปรุงแบบเรียบง่ายเน้นรสแบบธรรมชาติและปรุงรสเค็มด้วยเกลือครับอาหารโปรตุเกสซึ่งมีรสเค็มนะครับจะมีเครื่องเทศเป็นพื้นฐานคือน้ำมันมะกอกหอมใหญ่และใบกระวานครับสำหรับชาวโปรตุเกสนะครับมื้ออาหารที่เป็นมื้อสำคัญคืออาหารมื้อเย็นครับซึ่งมักจะประกอบไปด้วยอาหาร3รายการหลักหรือว่า3คอร์สนะครับคอร์สที่1นะครับจะเป็นซุปซึ่งรับประทานกับขนมปังและต่อด้วยอาหารหลักประเภทปลาครับนอกเหนือจากอาหารประเภทปลานะครับอาหารจานหลักหรือว่า main course อาจจะเป็นอาหารทะเลอื่นๆเนื้อวัวเนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่ก็ได้ครับกินคู่กับผักสลัดข้าวหรือมันฝรั่ง หลังจากนั้นก็จะปิดท้ายด้วยคอร์สสุดท้ายหรือคอร์สที่3นะครับนั่นก็คือของหวาน และมักจะจบท้ายมื้ออาหารจริงๆด้วยการดื่มกาแฟครับ เป็นยังไงบ้างครับเชสก้าวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกแล้วก็อิ่มมากๆเลยค่ะ
ดีใจจังเลยนะครับวันนี้ที่เชสก้าสนุกแล้วก็ได้รับประทานอาหารอร่อยๆนะครับและสำหรับคราวหน้านะครับครูต้นคูณจะพาน้องๆทางบ้านไปดูอะไรน่าสนใจขนาดไหนและน่าตื่นเต้นขนาดไหนอย่าลืมติดตามกันได้ในรายการ
โลกกลมๆกับครูสังคมของหนู
และสำหรับวันนี้นะครับครูต้นคูณและน้องเชสก้าเราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ